สวัสดีครับผมชื่อนายสุภโชคครับชื่อเล่นชื่อไอซ์ครับมาแข่ง กีฬาอีสปอร์ตครับผมก็คงจะเป็นแมตช์เมื่อกี้นี้แหละครับได้เข้ารอบกับทีมโรงเรียนศรีสังวาลนนท์ครับผมเป็นทีมที่สูสีกับพวกเรามากแล้วพวกเราก็ดีใจครับที่ได้เข้าครับโดยรวมแล้วถือว่าดีมากครับค่อนข้างดีครับค่อนข้างดีส่วนมากที่พักก็จะติดขัดแค่เรื่องห้องน้ำครับผมที่เหลือดีหมดเลยครับถ้าเกิดเป็นทางโรงเรียนพวกเราใช้เวลาเดินทางถึง2 ชั่วโมงครับแต่ว่า พวกเรา ก็ถือว่าสะดวกครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องการจัดการแข่งขันผมก็คงอยากให้มีอินเทอร์เน็ตที่ดีกว่านี้ครับผมเพื่อให้การแข่งขันได้ราบรื่นขึ้นครับ
ครับผมชื่อนายอัศวเมธามารีหัวนะครับมาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาลัยพัทยาครับจากชลบุรีครับผมแข่งแบดมินตันชายเดี่ยวครับความประทับใจคือการได้เจอคู่ต่อสู้ที่เก่งครับแล้วก็ทำให้ผมพัฒนาตัวเองได้ มากกว่านี้ครับมีทั้งการช่วยเหลือทั้งทีมแพทย์แล้วก็การนวดบริการครับหลังจากแข่งเสร็จสะดวกครับผมมาจากรถก็ ตื่นให้ตรงเวลาก็ขึ้นรถมาก็จะทันสะดวกดีครับอาหารในที่พักเยี่ยมครับอาหารอร่อยที่พักก็สบายครับผม
สวัสดีครับผมศิรภพชัยชนะชื่อเล่นชื่อโจครับมาจากสังกัดชลบุรี
ร่วมการแข่งขันมากี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งแรกพี่ครั้งแรก ผมว่าสนุกดีมันตื่นเต้นนะพี่มันมากผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้ระบบจัดการมันเป็นยังไงแต่ผมว่าถ้ามาครั้งแรกก็โอเคนะสำหรับผมนะ ก็สะดวกนะพี่แต่ มันอยู่แล้วแต่จังหวัดเหมือนของผมชลบุรีไงมันเดินทางไกลหน่อยเหมือนสมมติว่าถ้าผมอยู่พัทลุงแบบนี้มันก็ใกล้มันแล้วแต่สถานที่จัดมันอยู่ตรงไหน work very good ผมกินได้นอนหลับสบายเลย
ผมชื่อนายอิซาน เดือราหิงครับ มาแข่งแบดมินตันครับ ชมรมกีฬาคนพิการจังหวัดยะลาครับประทับใจก็ได้ออกมาสู่สังคมข้างนอก แล้วก็ได้พาน้องๆที่ในสังกัด ของชมรมออกมาสู่แข่งด้วยนะครับ โอเคครับ ก็คือมีเจ้าหน้าที่ก็ดูแลดีอยู่ อาหารและที่พักก็โอเคครับ ใช้ได้
สวัสดีครับผมนายชิติพัฒน์เจริญตานะครับชื่อเล่นชื่ออ๋องครับเป็นนักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบครับมาแข่งวีลแชร์ฟันดาบครับความประทับใจครับถ้าความประทับใจประทับใจตั้งแต่สถานที่ครับที่พักโรงแรมการจัดต่างๆครับประทับใจทุกอย่างเลยครับถือว่าดีมากเลยครับระบบการจัดการถือว่าดีมากครับใน ระบบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งหรือว่าอะไรครับทุกอย่างกรรมการในการตัดสินอะไรต่างๆก็อยู่ในระดับดีที่เป็นระดับอินเตอร์เลยครับเป็นสากลมากครับที่โรงแรมที่พักนะครับมาสนามแข่งขันนะครับในการขนส่งดีมากเลยครับเพราะว่ามีรถบัสวิ่งรับตลอดครับในการขนส่งถือว่าโอเคเลยครับอาหาร ครบ5หมู่ดีครับแล้วก็อร่อยถูกปากมากเลยครับแล้วก็ถือว่ารสชาติดีแล้วก็บริการดีมากๆเลยครับในด้านอาหารในข้อเสนอแนะเหรอครับ ตอนนี้คิดว่า ดีพอสมควรแล้วนะครับ ยังไม่มีอะไรที่ยังแนะนำครับแต่ว่าถ้าทางสมาคมอยากพัฒนาอะไรต่อก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายกรกฎใหม่วิจิตรครับมาแข่งแบดมินตันครับประทับใจก็ประทับใจอยู่ครับเพราะว่าได้เจอทั้งเพื่อนๆใหม่ๆน้องๆแล้วก็ได้แข่งกันแบบมิตรภาพครับได้แบบว่า รู้จักเพื่อนใหม่มาแบบตีสนุกกันนะครับกับเพื่อนๆเดินทางที่นี่ก็สะดวกครับจากโรงแรมกลับมาสนามอาจจะไกลนิดหน่อย ตั้งแต่วันแรกก็โอเคครับเรื่องอาหารเรื่องที่พักก็โอเค ก็โอเคครับดีแต่อยากให้ทำสนามเพิ่มสักหน่อยครับเพราะว่าบางทีคนเยอะแล้วสนามมันไม่พอ ใช้เวลานานใช่ครับ
ครับผมพันจ่าเอกกิติรัตน์นวลแก้วครับเป็นผู้แทนสมาคมกีฬาบิลเลียดนะครับรับผิดชอบในการจัดการแข่งขันสนุกเกอร์ให้กับกีฬาคนพิการครั้งนี้ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณสมาคมนะครับที่ให้เกียรติได้เข้าร่วมในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับความประทับใจในหลายหลายอย่างเลยครับเพราะว่าเราต้องยอมรับว่านักกีฬาของคนพิการการเดินทางหรือว่าการแทงการลักษณะเล่นต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากแต่ทุกท่านก็พยายามและฝีมือก็ต้องยอมรับนะครับว่าครั้งนี้เราได้เห็นนักกีฬาดาวรุ่งหรือว่าช้างเผือกเกิดใหม่ขึ้นมามากมาย อีกอย่างหนึ่งนะครับระบบจัดการแข่งขันก็ค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่การเดินทางที่พักครับทางสมาคมกีฬาคนพิการนะครับก็ให้การต้อนรับหรือว่ารองรับอย่างดีนะครับเหมาะสมสำหรับการแข่งขันมากนะครับอยากจะมีข้อเสนอแนะในส่วนของการมีนักกีฬาหลายๆท่านร้องขอมาว่าน่าจะเพิ่มประเภทกีฬาก็คือตอนนี้เรามีเฉพาะ6แดงอย่างเดียวอาจจะเป็น15แดงโดยเราไม่ต้องแบ่งคลาสนะครับหมายถึงว่าใครที่พร้อมจะเล่น15แดงเราอาจจะเอามาสัก8คน เนี่ยก็ยังอยากจะนำเสนอไปทางสมาคมกีฬาคนพิการนะครับว่า อาจจะเพิ่มวันหรือว่าเพิ่มประเภทกีฬาขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่านักกีฬาเรามีการพัฒนาขึ้นแล้วครับ ต้องขอชื่นชมนะครับ ฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับต้องขอขอบคุณมากครับ